สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ มาพบกับครูในหัวข้อของ การจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นการจัดหมู่เนี่ยเราจะมีสัญลักษณ์นะคะก็คือ CNR แบบนี้ หรือถ้าหนูเห็นเป็นวงเล็บแล้วก็ N อยู่ข้างบน R อยู่ข้างล่างแบบนี้ก็ใช่เหมือนกันนะคะ วิธีในการหาก็คือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact แล้วก็ r fact อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยตัว r ของเราเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 แล้วก็จะต้องน้อยกว่า n ก็คือน้อยกว่าจำนวนทั้งหมดนะคะ การจัดหมู่เนี่ยก็หมายความว่าคือ หนูเลือกสิ่งของมานะคะ ทีนี้เลือกยังไง เดี๋ยวไปดูที่ตัวอย่าง เช่นข้อนี้เขาบอกว่า เขาต้องการเลือกนักเรียนทั้งหมด 3 คนจาก 10 คนแบบเนี้ยก็คือเกิดการเลือก อันนี้แหละค่ะที่เราจะต้องใช้สูตรของ CNR ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่าเป็นการเลือกอย่างเงี้ยใช้สูตร CNR CNR ก็คือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact แล้วก็ r fact นะคะ ทีนี้ข้อนี้ของเรา C n n คือจำนวนทั้งหมดจำนวนทั้งหมดในที่นี้คือ 10 r r คือจำนวนที่เลือก เพราะฉะนั้นเขาเลือกทีละ 3 คน r ก็เลยเป็น 3 จากนั้นหนูก็แทนในสูตรได้เลยค่ะ n fact n fact ก็คือทั้งหมดเนาะทั้งหมดก็คือ 10 fact ส่วนด้วย n ลบ r ก็จะได้เป็น 10 ลบ3 fact แล้วก็ r fact อีกครั้งหนึ่งก็คือ3 fact นั่นเองนะคะ จากนั้น 10 fact ยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมหนูก็ก๊อปวาง10ลบ3 10ลบ3ก็เหลือ 7 ก็จะได้เป็น7 fact แล้วก็3 fact นั่นเอง จากนั้น 10 fact ของเราใช่ไหมเราก็กระจาย เหมือนเดิมนะคะ ก็คิดเลขแบบปกติของเราก็คือ 10คูณ9คูณ8คูณ7ครูเอาไว้ถึง7 fact นะคะ เพราะว่าครูก็จะได้เอาไปตัดกับ7 fact นั่นเอง จากนั้น3 fact หนูก็เขียนเป็น3คูณ2คูณ1นั่นเอง โอเค7กับ7 fact กับ7 fact ครูก็ตัดกัน หนูก็คิดเลขเอา10คูณ9คูณ8นะคะ ได้คำตอบเป็น720 จากนั้นหารด้วยหนูก็เอา3คูณ2คูณ1ได้คำตอบเป็น6ต่อไปเอา720ตั้งหารด้วย6ได้คำตอบเป็น 120 วิธีนั่นเองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะคะในการทำเนี่ยก็คือสิ่งที่ต้องคำนึงถึง มากๆเลยก็คือการวิเคราะห์โจทย์นะคะ เพราะว่าสูตรครูให้ไปหลายสูตรมากเลย เพราะฉะนั้นหนูต้องวิเคราะห์โจทย์ดีๆว่าเขาให้เราเรียงเป็นเส้นตรง เรียงเป็นวงกลม หรือว่าเลือกนะคะโอเค ต่อไปตัวอย่างข้อที่2เขาบอกว่า ในงานเลี้ยงหนึ่งเนี่ย มีคนอยู่จำนวน20คน ทีเนี้ยเขาบอกว่าถ้า2คนใดๆก็ตามมีการจับมือกัน1ครั้งเนี่ย จะมีการจับมือกันทั้งหมดกี่ครั้ง ทีนี้มันไม่ใช่วงกลม โอเค ตัดไปถูกไหม เขาก็ไม่ได้เรียงเป็นเส้นตรงด้วยตัดไป อันนี้มันจะไปเข้าเป็นการเลือก เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาสุ่มมาว่าให้2คนจับมือกันแบบนี้ค่ะ มันก็เลยไปตรงกับการเลือกเนาะ การเลือกของเราก็สูตรใช้เหมือนเดิม CNR มีค่าเท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact r fact สังเกตว่าครูจะใช้วิธีการเขียนสูตรให้หนูทุกข้อนะคะ เพราะว่าหนูก็จะได้เป็นการทบทวน ของเราไปในตัวด้วยนะคะโอเค C N N ของเราคือจำนวนทั้งหมดในที่นี้งานเลี้ยงนี้มี 20 คนก็เลยเป็น 20 ทีนี้ R คืออะไร R คือคนที่เขาจะเลือกมาทำในข้อนี้ ซึ่งในข้อนี้เขาบอกว่าถ้าคน2คนใดๆ หมายความว่าเขาเลือกมา2คน R ของเราก็เลยเป็นเลข2นะคะ จากนั้นก็แทนในสูตรเลย n fact n fact ก็คือ 20 fact ส่วนด้วย n ลบ r fact ก็คือ 20 ลบ2 fact แล้วก็2 fact ก็เหลือ 20 fact ส่วนด้วย 20 ลบ2 20 ลบ2 ก็เหลือ 18 fact 2 fact 20 fact ก็จะได้เป็น 20 คูณ 19 คูณ 18 fact ครูเขียนถึง 18 fact นะคะ เพราะว่าครูก็จะได้เอามาตัดกับ 18 fact ด้านล่าง โอเค 18 fact ตัดกับ 18 fact ก็จะได้เหลือ 20 คูณ 19 20 คูณ 19 ได้เป็น 380 2 fact ก็คือ2คูณ1 2คูณ1เป็น 2 นะคะ จากนั้นก็หารกัน ได้คำตอบเป็น 190 ครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อย โอเค ต่อไปตัวอย่างข้อที่ 3 เขาบอกว่า มีทีมฟุตบอลอยู่ทั้งหมด 10 ทีม ซึ่งจะทำการแข่งขันแบบพบกันหมด และ 2 ทีมใดๆ จะแข่งขันกันเพียง 1 ครั้ง จะต้องจัดการแข่งขันทั้งหมดกี่ครั้ง โอเค ก็ความหมายของมันก็คือมี 10 ทีม เขาจะเลือกแข่งทีละ 2 ทีม 2 ทีม 2 ทีม โอเคนะ ก็เลยใช้สูตร C N R มีค่าเท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact r fact C n n ในที่นี้ก็คือทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดในที่นี้คือ 10 ทีม เขาเลือกมาแข่งทีละ 2 ทีม r ของเราก็เลยเป็น 2 นั่นเองนะคะ n fact ก็เป็น 10 fact ส่วนด้วย n ลบ r ก็เป็น 10 ลบ 2 fact แล้วก็ 2 fact 10 fact เก็บไว้เหมือนเดิม 10 ลบ 2 ก็เหลือ 8 ก็ได้เป็น 8 fact กับคูณอยู่กับ 2 fact กระจาย 10 ค่ะ ก็ได้เป็น 10 คูณ 9 คูณ 8 fact คูณเหลือให้ 8 fact นะคะ เพื่อที่จะตัดกับ 8 fact ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ 2 คูณ 1 กระจายหรือไม่กระจายก็ได้เนาะ เพราะว่าคำตอบมันเหมือนเดิม เดี๋ยวบางคนงงว่าอ้าวข้อตะกี้ทำไมครูไม่กระจาย 2 fact เพราะว่า 2 fact ก็คือ 2 คูณ 1 ก็มีค่าเป็น 2 เหมือนเดิมนะคะ มันไม่ได้คูณยากเนาะ มันไม่ได้เป็นตัวเลขเยอะ โอเค ทีนี้ ก็เหลือคูณกัน 10 คูณ 9 ก็เป็น 90 2 คูณ 1 เป็น 2 90 หาร 2 ก็คือ 45 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 45 ครั้ง เสร็จเรียบร้อยเนาะ วันนี้ไม่ยากนะคะโอเค จากตัวอย่างทั้งหมด 3 ข้อให้พวกเราลองมาทำแบบฝึกหัดข้อนี้ดูนะคะ ลองศึกษาดูก่อนเนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยมาสอบถามครูเพิ่มเติมนะคะโอเค สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็พอไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ